สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อกันในตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า เนื้อหากำลังดุเดือดนะครับ และเต็มไปด้วยความมัน อย่าลืมนะครับ สนับสนุนเราได้ง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แค่นั้นเลยครับ เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจนะครับได้มาที่นี่มายังอาณาจักรทางตอนใต้นะครับ และได้รู้เรื่องราวหลายอย่างเขาที่สนใจกับสัตว์ร้ายผังก่อเกิดระดับพิเศษ ที่เป็นสัตว์ร้ายมีสติปัญญาอย่างหญิงเจ้านะครับ ก็ตัดสินใจที่จะเอามันมาเป็นผังก่อเกิดต่อไปของตัวเอง แน่นอนนะครับ อะไรก็ตามที่ได้มาง่ายก็เสียไปง่าย และอะไรก็ตามที่มีคุณค่านั้นมันก็จะแลกมาด้วยความยากลำบากเสมอ ลู่โจของเรานะครับ ตอนนี้ก็กำลังยืนเผชิญหน้าอยู่กับนักฆ่ายอดฝีมือนะครับ เย่หลิวหยุน เขานั้นกำลังเผชิญหน้าอยู่กับพันธมิตรแห่งแสงและความมืดมิด เขากำลังเผชิญหน้าอยู่กับราชสำนักของดินแดนหยวนสุดยิ่งใหญ่ นี่ยังนับนี่ยังไม่นับรวมนะครับสำหรับผู้อาวุโสคนแรก แห่งสภาหอคอยดำและผู้อาวุโสคนแรกแห่งสภาหอคอยขาวที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยไม่ได้มีความสนใจมาในทิศทางฝั่งนี้ ก็ไม่รู้เลยนะครับ จากเนื้อหาที่ เปิดเผยมาเมื่อตอนที่แล้ว ดูเหมือนว่าถ้าวัดกันเนี่ยลู่โจจะไม่ใช่คนที่จะสามารถเอาชนะศัตรูได้ แต่ถ้าหากต้องนี้ลู่โจทำได้แน่นอน แต่แน่นอนครับ มีเหรอกับการที่เขาโดนดูถูกเหยียดหยาม ถ้าหากถอยเขาก็ ไม่ใช่พระเอกของเรานะครับ มันเสียศักดิ์ศรี มาดูกันว่าลู่โจของเราจะทำยังไงเพื่อเอาชนะและพิชิตศัตรูในวันนี้ ก่อนที่ลู่โจจะได้พูดอะไรตัวเขาได้คำนวณถึงจุดแข็งของทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้ว สมองนะครับขึ้นเป็นตัวอักษร A ยกกำลังสองเท่ากับ B เท่ากับ Y เขานะครับได้คำนวณถึงจุดแข็งจุดเอ่อต่างๆถึงนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาเรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าลู่โจยังมีหวังนะครับ ให้เจ้าหอคอยทั้งสองปรากฏตัวอีกด้วย ลู่โจยังหวังให้เจ้าหอคอยทั้งสองปรากฏตัวอีกด้วย ด้วยความแข็งแกร่งที่เขาเอ่อด้วยความแข็งแกร่งที่ตัวเขามีในตอนนี้นะครับ ที่นี่นั้นบอกได้เลยว่าเต็มไปด้วยกองกำลังหลายฝ่าย แต่ละฝ่ายต่างมีจุดหมายเป็นของตัวเอง มันไม่จำเป็นเลยนะครับ ที่เขาจะต้องออกแรง อยากให้ในเจ้าหอคอยแต่ละฝ่ายปรากฏตัวนะครับ ด้วยพลังความแข็งแกร่งที่ตัวเขามีตอนนี้ การจะสังหารใครเพิ่มก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าลู่โจเนี่ยสรุปมันเก่งกว่าหรือว่ามันอ่อนกว่า บางทีเนื้อหาก็ทำให้สับสนนะครับ บางตอนมันบอกว่าลู่โจเอ่อเอาชนะไม่ได้ บางตอนก็บอกว่าเอาชนะได้ ก็นั่นแหละครับ ดูเอานะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าวัดพลังเพียวๆก็ชนะไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้าวัดด้วย ไอเทมของ จี เอ็ม ผู้เป็น คนจับปากกาเขียนนิยายเรื่องนี้ก็แน่นอนครับลู่โจของเราทำได้ทุกอย่างเพราะเขาคือพระเอกนอกเหนือไปจากนั้นลู่โจยังมั่นใจอีกด้วยว่าลำพังตัวเขานะครับคงจัดการกับเย่หลิว เอ่อเล่ไอจัดการกับไอเย่เย่ได้แน่นอนนะครับมันไม่มีทางเลยที่ลู่โจจะปล่อยให้ตัวเองต้องโดนดูถูกดูแคลนในตอนนี้ลู่โจนั้นคิดที่จะเชื่อคำชี้แนะของเซียวยุนเอ๋อเขาตั้งใจจะรอคอยให้ทุกฝ่ายนะครับห้ามมันกันเองแต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปเป็นเรื่องธรรมดาที่ลู่โจก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนใจเช่นกันในช่วงเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาตัวเขาเก็บตัวอยู่ในซากปรักหักพังนะครับเขาไม่ได้ใช้เวลาไปอย่างสูญเปล่าในช่วงเวลานั้นนะครับบอกได้เลยว่ายังมีหยานกงหวานจีนลู่นะครับคอยส่งข้อความให้เสมอแม้ว่าสภาหอคอย แม้ว่ายังมีหยาน หยานเจินลู่นะครับ ที่ส่งข้อความให้เสมอแม้ว่าสภาหอคอยทมิฬจะยุติความขัดแย้งภายในไว้ได้เป็นการชั่วคราวเท่านั้นแต่เมื่อสงครามเกิดขึ้นทุกคนที่นี่ก็จะให้ความสำคัญ ตามลำดับความสำคัญได้แน่ทางหอคอยขาวและหอคอยดำรวมไปถึงราชสำนักแห่งดินแดนหยวนไม่มีฝ่ายไหนเข้าไปยุ่งเกี่ยวพวกเขามักเลือกชื่นชมเบื้องหลังมากกว่าในรถม้าที่ไม่ดูอะไรต่างจากโลงศพที่ดูไม่ต่างอะไรจากโลงศพเย่หลิวหยุนหัวเราะคิกคักเขาพูดด้วยท่าทีอันมั่นใจและอูอาผู้อาวุโสก่อนหน้านี้ข้าเพียงแค่หยอกล้อหยอกหยอกนะหยอกล้อท่านก็เท่านั้นไม่จำเป็นต้องจริงจังไปหรอกนะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สำนักสมถะสีขาวโดนถูกดูถูกดูแคลนและต้องอับอายขายขี้หน้าแบบนั้นหรอกนะเฉินยูนะครับที่เป็นผู้นำของเราสำนักสมถะสีขาวและสาวกทั้งหลายต่างก็เบิร์นหน้าหนีนะครับพวกเขาไม่มีคำแก้ตัวเนื่องจาก มันไม่มีคำแก้ตัวนะครับอันไร้เหตุผลนี้ ลู่โจที่ได้เห็นก็พูดยังไม่แยแสพวกเราทุกคนล้วนแล้วแต่มีอิสระไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถเดินทางมายังอาณาจักรทางตอนใต้ที่กำลังตกอยู่ในความวุ่นวายนี้ได้สำนักสีขาวสำนักสมถะสีขาวนี้จะไปทำอะไร ที่ทำให้พวกเจ้าต้องขุ่นเคืองกันล่ะ เฮ้เข้าใจผิดแล้วเข้าใจผิดแล้วล่ะข้าก็แค่พูดตามเหตุผลเท่านั้นยังไงผู้อ่อนแอก็ควรตระหนักถึงพลังที่ตัวเองมีได้ เจ้ากำลังบอกว่าผู้แข็งแกร่งสามารถดูแคลนผู้อ่อนแอได้อย่างนั้นสินะเย่หลิวหยุนลังเลก่อนที่จะตอบกลับไปความจริงมักโหดร้ายกับเราเสมอในเมื่อท่านอายุมากแล้วข้าแน่ใจว่าท่านเข้าใจเรื่องที่ข้าอยากจะสื่อดีผู้อาวุโส แสดงให้ข้าเห็นทีเถอะว่าพวกไร้ประโยชน์อย่างเจ้าจะมีหน้าที่ไปทำอะไรได้ ลู่โจนะครับ เลือกที่จะใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตธรรมดา มันไม่คุ้มค่าเลยที่จะใช้การ์ดการโจมตีเพชฌฆาตฉบับปรับปรุงกับไอ้ขยะไร้ค่าอย่างเย่หลิวจุน และเหตุผลนะครับที่ทำให้ลู่โจมั่นใจเมื่อได้เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่ง เพราะว่าตัวเขามีวิธีการที่จะรับมือนั่นเอง ลู่โจตั้งใจใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตทั่วไปเพื่อรับมือกับศัตรูที่มีพลังผังก่อเกิดต่ำกว่าแปดผัง แม้ว่าแต้มบุญนะครับจะต้องเสียมากมายแค่ไหน แต่มันก็ยังสามารถหาซื้อทดแทนได้ อยู่ดี นี่เจ้าคิดว่าเจ้ากำลังพูดอยู่กับใครกัน เสียงของเย่หลิวหยุนดังกังวานกึกก้อง แม้ว่าตัวเขาจะรู้สึกโกรธแค่ไหน แต่เย่หลิวหยุนก็ไม่อยากลดตัวไปต่อสู้กับชายชราตรงหน้า เป้าหมายของเขาคือหัวใจแห่งชีวิตตรงด้านล่างบนพื้นมากกว่า หัวใจแห่งชีวิตมีค่ามากกว่าการสังหารผู้ฝึกยุทธจากสำนักสมถะสีขาวเป็นไหนๆ ข้าให้โอกาสเจ้าแล้วนะ ลู่โจยกมือขึ้น ในตอนนั้นเองฝ่ามือชาวพุทธพลังฝ่ามือที่ดูธรรมดาก็ได้ถูกปลดปล่อยออกจากฝ่ามือ มันเป็นเหมือนพลังฝ่ามือที่ไม่ได้แฝงกับพลังลี้ลับสูงสุดหรือพลังใด พลังฝ่ามือทองคำพุ่งไปตรงๆนะครับที่โลงศพสีดำในขณะที่สมาชิกชาวหอคอยดำและหอคอยขาวได้แต่เฝ้ามองทุกอย่างด้วยความตื่นเต้น เป็นธรรมดาที่พวกเขานะครับหวังให้ทุกฝ่ายที่มาที่นี่ต่อสู้ว่ามันตับกำลังกัน ยิ่งทุกฝ่ายต่อสู้กันเองมากเท่าไรโอกาสที่จะชิงหัวใจแห่งชีวิตก็มากขึ้นเท่านั้น แต่กลับกันนะครับเราผู้ฝึกยุทธจากสำนักสมตะสีขาวได้แต่ถอนหายใจพวกเขานะครับ ถูกดูแคลนและเหยียดหยามหลายต่อหลายครั้งแล้ว แม้ว่าจะโกรธนะครับ แต่เขาก็ยอมรับมันได้ แต่มีหรือที่พวกเขานั้นจะไม่รู้สึกแค้นนะครับ อยู่ในใจทุกคนต่างก็มีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเอง และในเมื่อมีผู้ที่อาสา ผู้ที่จะระบายความขุ่นเคืองปรากฏขึ้นแล้ว ไม่แปลกเลยที่พวกเขาจะมีอารมณ์ร่วม ฝ่าฝ่ามือทองคำงั้นเหรอ ราชาเฉินมองดูพลังฝ่ามืออย่างสับสน ไม่มีใครใส่ใจที่จะป้องกันการโจมตีจากฝ่ามือทองคำ พลังฝ่ามือทองคำของลู่โจพุ่งกระโจนใส่โลงศพดำ แสงจากพลังฝ่ามือส่องสว่างวับวาบมาชั่วครู่ก่อนจะหายไปในพริบตา เมื่อเห็นแบบนั้นเราผู้อาวุโสนะครับ พันธมิตรแห่งแสงและความมืดมิดได้แต่หัวเราะ ในเวลาเดียวกันเหล่าสมาชิกจากหอคอยขาวและหอคอยดำต่างตกตะลึง นี่ นี่ นี่คือพลังทั้งหมดที่ชายตรงหน้ามีอย่างนั้นเหรอ ไอ้ชายแก่เนี่ยมันอ่อนแอหรือ หรือยังไง มันอ่อนแอขนาดนี้ได้ยังไงกัน ราชาเฉินนะครับส่ายหัว เขาไม่คิดเลยว่าชายที่อยู่ตรงหน้าที่ควรจะเป็นยอดฝีมือกลับเป็นแค่ผู้ฝึกยุทธธรรมดาทั่วไป และแล้วเสียงหัวเราะอันน่าขนลุกก็ได้ดังขึ้น ไม่นานใครบางคนปรากฏขึ้นที่โลงศพสีดำนะครับ และเป็นเพราะความเร็วที่ดูเกินจริง จึงทำให้การเคลื่อนไหวนั้นทิ้งภาพติดตาไว้ทั่วทุกสารทิศทั่วทุกสารทิศ ชายคนนี้เป็นเหมือนยอดมือสังหาร เย่หลิวเหยินผู้เย้ยหยัน หากเจ้าไม่ใช้พลังฝ่ามือน่าสมเพชนั่นออกมาข้าคงจะไม่เคลื่อนไหวแล้ว น่าเสียดาย น่าเสียดายวันนี้ข้าจะแสดงให้เห็นเองว่าความจริงอันโหดร้ายของโลกใบนี้น่ะมันเป็นยังไง ใช่ ความจริงอันโหดร้ายของชีวิตยังไงล่ะ ปุ๊ฟปุ๊ฟปุ๊ฟ เย่หลิวหยุนนะครับเคลื่อนไหวอยู่ห่างลู่โจ ได้ห้าสิบเมตร ในตอนนั้นเองดวงตาของเขาเปล่งประกายนะครับ และแล้วเขามองไป ในตอนนั้นนะครับ ดวงตาของลู่โจเปล่งประกายเป็นแสงสีน้ำเงินเขามองเห็นรอยยิ้มอันเย็นเยือกบนใบหน้าของเย่หลิวหยุนอย่างชัดเจน ลู่โจยกฝ่ามือก่อนที่จะผลักมันออกมา พลังฝ่ามือไร้ความกลัว เอาละนะ ไม่ว่าจะใช้พลังฝ่ามืออีกกี่ครั้ง แต่ทุกครั้งที่เขาใช้กับรู้สึกเหมือนกันนะครับ ลู่โจไม่เคยเกรงกลัวและทุกครั้งที่ปลดปล่อยพลังมักทำให้ทุกคนสบายใจขึ้นเสมอ ความรู้สึกนี้เองปรากฏขึ้นในใจของทุกคนอีกครั้งหืมเย่หลิวหยุนชายผู้ได้ชื่อว่ายอดนักฆ่ายอดมือสังหารรีตาลง ไม่มีใครที่เป็นผู้ที่มีผังก่อเกิดตั้งแปดลงไปนะครับ ไม่รู้สึกเกรงกลัวตัวเขาเมื่ออยู่ต่อหน้าเขามาก่อน เมื่อเย่หลิวหยุนมองไปที่พลังตรงหน้าในตอนนั้นความรู้สึกไม่สบายใจแปลกๆแวบๆก็ได้ปรากฏขึ้น สัญชาตญาณนะครับของการเป็นมือสังหารกำลังร่ำร้อง มันกำลังเตือนให้รู้ถึงอันตรายจากฝ่ามือตรงหน้านี้ และใช่แล้วมันกำลังเตือนให้รู้ถึงความอันตราย ใช่ มันเป็นพลังที่รับมือไม่ง่ายแน่นอน ในตอนนี้ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้ว มันสายเกินไปที่จะหลบการโจมตี ในเมื่อมีผู้คนตั้งมากมายที่เฝ้ามองแล้วเขาจะ หลบได้ยังไงกัน เขาที่เป็นถึงยอดมือสังหารสุดโด่งดังจะละทิ้งความภาคภูมิและศักดิ์ศรีในสายยอดมือสังหารโดยการหลบไปได้ยังไงกัน เฮ้อ ไม่มีทาง เย่หลิวหยุนเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงสุดนะครับ แทบที่จะมองตามไม่ทันแต่กลับกันถ้าเทียบกับพลังฝ่ามือและความกลัวของลู่โจที่ดูเล็กและบอบบางราวกับผู้หญิงอันสวยงามอ่อนช้อย ฝ่ามือทองคำนั้นราวกับแตกสลายได้ทุกเมื่อ แต่ทันใดนั้นเองมันกลับขยายขึ้นวูฟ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 ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันขยายนะครับอย่างเร็วเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดที่ด้านล่างก็มีพลังนะครับของพลังฝ่ามือสัมผัสไปที่พื้นส่วนด้านบนของฝ่ามือนั้นตั้งงานสูงขึ้นไปเหนือเมฆฟังให้ดีนะครับ มันใหญ่ขึ้นวูฟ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 ที่ด้านล่างของพลังนั้นนะครับใหญ่ไปถึงพื้นนะครับ จากที่มันอยู่ในอากาศนะครับ มันใหญ่ขึ้นจนส่วนข้อมือด้านล่างนะครับ ถึงพื้นแล้วความสูงของนิ้วมือนะครับ จุดสูงสุดของนิ้วนะครับ กลางนิ้วตาม สูงขึ้นไปบนฟ้าเพราะฉะนั้นนะครับตราบใดก็ตามที่บินอยู่ในอากาศนะครับ ไม่มีทางเลยที่จะหลบฝ่ามือนี้ได้ มีอยู่แค่สองทางเท่านั้นนะครับ ที่คนคนหนึ่งจะสามารถหลบการโจมตีนี้ได้ นั่นก็คือมุดดินหนีกับ บินขึ้นไปเหนือท้องฟ้านะครับเหนือขึ้นไปออกจากห้วงมิติไปนะครับออกจาก ชั้นบรรยากาศโลกนะครับถึงจะหลบการโจมตีนี้ได้เพราะฉะนั้นมันคือการโจมตีที่ไม่สามารถหลบได้มันเป็นการโจมตีที่จะโดนเป้าหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ในที่สุดนะครับไม่นานพลังฝ่ามือที่ดูไม่ต่างอะไรจากภูเขาลูกใหญ่ก็ปะทะเข้ากับเป้าหมาย ตูมพลังฝ่ามือไร้ความกลัวปะทะเข้ากับร่างของเย่หลิวหยุนยอดมือสังหารสุดแกร่งทันทีที่เห็นฝ่ามือขยายในชั่วพริบตาเดียวนั้นดวงตาของทุกคนเบิกกว้างด้วยความตกใจในตอนนี้ทุกคนรู้สึกหนาวไปถึงขั้วกระดูกสันหลังในตอนนี้มีเพียงแค่ความสงสัยนะครับที่ยังคงตาตึงและค้างอยู่ภายในใจของทุกคนจิตใจของเย่หลิวหยุนก็ว่างเปล่าเขากากเลือดเฮือกใหญ่ออกมานะครับแรงปะทะจากฝ่ามือตรงหน้าทำให้เขาตกใจอย่างที่ไม่เคยเป็นร่างกายของเขาสั่นสะท้านไม่นานเย่หลิวหยุนนะครับก็กระเด็นกระดอนถอยกลับไปในพริบตาพลังอวตารวังวนบันแดนก็ปรากฏขึ้นมันหายไปในร่างของเย่หลิวหยุนอย่างรวดเร็วใครก็ตามที่พอมีประสบการณ์ต่างรู้กันดีตอนนี้เย่หลิวหยุนได้สูญเสียผังก่อเกิดไปจากการโจมตีแค่ครั้งเดียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วลู่โจไม่ได้รู้สึกอะไรกับแต้มบุญ หกพัน ที่ได้รับนะครับเขาไม่รู้สึกลำบากใจอะไรที่ต้องใช้แต้มบุญเพื่อซื้อการ์ดวิเศษอีกด้วยสิ่งสำคัญที่สุดคือผลจากฝ่ามือผลลัพธ์ของมันใช่แล้วและเมื่อพิจารณาจากสีหน้าทุกคนดูเหมือนการลงทุนครั้งนี้ตัวเขาจะสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อการที่สมาชิกแห่งพันธมิตรการที่กว่าที่สมาชิกแห่งกว่าที่สมาชิกจากพันธมิตรแห่งแสงและความมืดจะตอบสนองอะไรได้ลีหลิวหยุนนะครับเย่หลิวหยุนก็ได้กระเด็นกลับไปหลายร้อยเมตรซะแล้ว ท่านเย่เป็นอะไรหรือเปล่าครับเย่หลิวหยุนนะครับกระเด็น ผ่านส่วนท้ายของโลงศพไปอย่างรวดเร็วริมฝีปากของเขานะครับเต็มไปด้วยเลือด เย่หลิวหยุนเหลือบมองชายชราที่ตัวเขาคิดว่าอ่อนแอด้วยความตื่นตกใจใบหน้าของเขานะครับเปลี่ยนไปเป็นสีแดงเขาอับอายนะครับเมื่อนึกถึงสิ่งที่ได้ทำลงไปและเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งเขาเคยบอกว่าจะสั่งสอนชายชราตรงหน้าให้ได้เห็นความโหดร้ายของชีวิตในเวลาเดียวกันนั้นเองเสี่ยวยุนเอ๋อชายผู้ได้พบกับลู่โจเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ถึงความตั้งใจแน่วแน่ของลู่โจแล้วความตั้งใจที่จะชิงหัวใจแห่งชีวิตของหญิงเจ้าเอาไว้เสียเองเหล่าสมาชิกจากสำนักสมถะสีขาวต่างก็รู้สึกโล่งอกราวกับยกภูเขาออกจากอกความอึดอัดทั้งหมดถูกระบายพวกเขารู้สึกตัวเบาลงอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อได้เห็นดวงตาว่างเปล่าของเย่หลิวหยุนนะครับเฉินยู่ก็สัมผัสได้ถึงความพึงพอใจอย่างไม่ที่เคยอย่างไม่เคยเป็นมาดูว่าใครจะกล้ารังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าอีก ท่านเป็นใครกันแน่ เย่หลิวหยุนถามด้วยความสับสน คุกเข่า ลู่โจพูดอ้วนๆนะครับ เสียงของเขาดังก้องกังวานมันดูสุภาพและแฝงไปด้วยแรงดันอันมหาศาล บอกได้เลยว่าความน่าเกรงขามนี้นะครับ สามารถฉีกมนุษย์ธรรมดาให้เป็นชิ้นๆได้กันเลยทีเดียว เย่หลิวหยุนสับสนและลังเลเขาไม่กล้าที่จะท้าทายลู่โจอีก จะไปมีใครที่กล้าท้าทายชายชราที่สามารถทำลายผังก่อเกิดของตัวเองได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวกันล่ะเฮ้อแต่แล้วเย่หลิวหยุนก็ไม่ยอมแพ้เขาส่งเสียงวิงวอนออกมา ราราชาเฉินช่วยช่วยข้าด้วย ราชาเฉินที่ได้ยินเสียงเรียกกลับมามีสติ เย่หลิวหยุน เจ้ามีหน้ามาขอความช่วยเหลือ ข้าได้ยังไงกันข้าน่ะไม่รู้จัก ไม่ได้รู้จักคุ้นเคยกับเจ้าสนิทสนมด้วยซ้ำไปยิ่งไปกว่านั้น เจ้ายังเป็นคนดูถูกผู้อาวุโสท่านนี้ก่อน มันเป็นสิ่งที่ยุติธรรมแล้วที่เต้าตอนต้องคุกเข่าเพื่อขอโทษผู้อาวุโส นี่นี่ท่าน เย่หลิวหยุนได้แต่กัดฟันจิตใจของเขาเต็มไปด้วยความโกรธเคืองนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงนะครับ ทุกอย่างก็พิสูจน์แล้ว เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของชายชราตรงหน้างั้นเหรอ สิ่งที่ทำได้เพียงมีแต่ยอมจำนนและนี่คือความจริงอันโหดร้ายของชีวิตที่ตัวเขาพูดถึง เย่หลิวหยุนนะครับ ดูสมาชิกของสภาหอคอยทมิฬและหอคอยขาวด้วยความวิงวอน อ่าใช่ใช่ใช่แต่แทนที่จะช่วยเหลือนะครับ สมาชิกของหอคอยดำและหอคอยขาวต่างกับ แสดงหน้าที่ตรงกันข้ามใช่ พวกเขากำลังเย้ยหยันตัวของเย่หลิวหยุน ก่อนหน้านี้เย่หลิวหยุนต้องการแบ่งหัวใจแห่งชีวิตจากสภาหอคอยดำและหอคอยขาวหน้าด้านๆแท้ๆแล้วตอนนี้เย่หลิวหยุนกลับต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขาซะเอง นี่มันความไร้ยางอายแบบไหนกันล่ะลู่โจนะครับที่เห็นความดื้อรั้นของเย่หลิวหยุนได้แต่ส่ายหัว ดื้อด้านเสียจริงข้าจะจบทุกอย่างเองมะไม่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  เย่หลิวหยุนรีบเงยหน้าขึ้นก่อนที่จะตอบอย่างสั่นเครือข้าข้าจะคุกเข่าทันใดนั้นเย่หลิวหยุนก็คุกเข่าลงเขากำลังเก็บสีนอนสีหน้าแห่งความไม่เต็มใจเอาไว้ในตอนนั้นราชาเฉินก็มีท่าทีและทัศนคติที่เปลี่ยนไปเขาหาเขาเข้าหาลู่โจด้วยความสุภาพผู้อาวุโสฐานพลังการฝึกฝนท่านลึกล้ำจนข้าไม่อาจยั่งถึงข้าเฉินเทียนหาวอยากจะขอทราบชื่อเรียงนามท่านได้หรือเปล่าล่ะ ในที่สุดนะครับเสี่ยวยุนเหอก็เข้าใจถึงที่มาความมั่นใจทั้งหมดของลู่โจที่ต้องการหัวใจแห่งชีวิตอย่างถี่ถ้วนแล้วแม้แต่สุดยอดมือสังหารนักล่าผังก่อเกิดอย่างเย่หลิวหยุนจากพันธมิตรแห่งแสงและความมืดสุดแข็งแกร่งก็เป็นเพียงมดปลวกเมื่อต้องเผชิญหน้าการการโจมตีของเพชฌฆาตของลู่โจไม่ใช่ไอ้บ้าเมื่อต้องเผชิญหน้าฝ่ามือของลู่โจนะครับลู่โจทำลายผังก่อเกิดของเขาได้ด้วยการโจมตีครั้งเดียวเสี่ยวยุนเหอได้เห็นแบบนั้นนะครับที่ได้เห็นใบหน้าบูดบึ้งของเย่หลิวหยุนเขารู้สึกพึงพอใจและมีความสุขจนบอกไม่ถูกเสี่ยวยุนเหอนะครับเห็นสถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนไปก็รีบออกหน้าราชาเฉินผู้อาวุโสท่านนี้คือปรมาจารย์แห่งจินติงซานเขาแซ่ลู่ เรียกว่าผู้อาวุโสลู่เถอะ ราชาเฉินประสานฝ่ามือก่อนทักทายผู้อาวุโสลู่ด้วยเหตุนี้เองนะครับลู่โจหันกลับไปมองราชาเฉินทันใดนั้นเองนะครับเย่หลิวหยุนรู้สึกกดดันน้อยลงที่ได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเกอะ ลู่โจรู้ดีนะครับสิ่งที่ตัวเขาทำลงไปเป็นเพียงการยับยั้งไม่ให้ เย่หลิวหยุนใช้อารมณ์ชั่ววูบเพียงชั่วคราวเท่านั้นเห็นได้ชัดว่าเย่หลิวหยุนเนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่ยอมจำนนแน่นอน ลู่โจรู้ดีนะครับแต่เขาไม่ควรฆ่าเย่หลิวหยุนในตอนนี้ไม่ว่ายังไงก็ควรที่จะใช้การ์ดที่มีนะครับเพื่อข่มขู่ทุกคนให้ได้ซะก่อนการสังหารเย่หลิวหยุนภายหลังก็ไม่ใช่เรื่องที่สายเกินไปลู่โจมองไปที่ราชาเฉินนะครับก่อนที่จะตามกลับถือว่าราชาแห่งดินแดนหยวนมาที่นี่เพราะความปรารถนาของหัวใจแห่งหญิงเจ้าด้วยเช่นกันอย่างนั้นเหรอ ราชาเฉินพยักหน้าถูกต้องแล้วผู้สูในโลกนี้มีใครบ้างล่ะที่ไม่เคยอยากได้หัวใจของหญิงเจ้านะทางราชสำนักลงทุนไปมากกับการชิงหัวใจหญิงเจ้าอย่างน้อยเจ้าก็ซื่อตรงอยู่บ้างลู่โจหันกลับไปหาเย่หลิวหยุนนักล่าผังก่อเกิดแต่แล้วเจ้าล่ะไอ้หนุ่ม เย่หลิวหยุนนะครับรู้สึกไม่สบายใจและตอบกลับข้าข้าเองก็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 เช่นกัน ลู่โจอุทานเจ้าก็ต้องการหัวใจของชีวิตหญิงเจ้าเจ้าต้องการหัวใจของชีวิตหญิงเจ้าสินะ เออเออ ก็นั่นแหละครับ เย่หลิวหยุนหยุดพูดก่อนจะกลืนได้น้ำลายเห็นได้ชัดว่าชายชราตรงหน้าของตัวเขานี้กำลังบีบบังคับให้ตัวเขานั้นนะครับ ยอมจำนนและยอมรามือจากหัวใจแห่งชีวิตของหญิงเจ้านั่นเองโอเคครับจบไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับกับตอนที่เก้าร้อยเก้าสิบหกผู้อาวุโสที่มั่นคงเปรียบประดุจดังหินผา และบอกได้เลยนะครับว่าใน อี พี ต่อต่อไปเนี่ย ตอน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยก็จะเดือดขึ้นไปอีกนะครับถ้าตอนก่อนถ้าตอนนี้นะครับเป็นเปลวเพลิงตอนหน้าก็คือแมกมาลาวา